สวัสดีครับผมมาเจอกับ กับช่องนายฮ้อยพาทัวร์อีกรอบนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอขายนะครับ เป็นตัว Rocky หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงนะครับ ขายแบบโยนเล่มเลยนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โยนเล่มไปโอนเองนะครับ ช่วงนี้ร้อนเงินครับต้องการใช้เงิน สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ ห้า แปด หก ราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ หรืออาจจะต่อไม่ได้เลย ราคาถูกจริงๆครับคันนี้ ลำตัวคอกยาว เจ็ด เมตรนะครับ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรง สนยังใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ